นี่คือบ๊อบ เขาเป็นคนธรรมดาธรรมดา ทำงานหนักและฝันใหญ่ เขาอยากสร้างอนาคตให้ดีขึ้นเพื่อตัวเองและครอบครัว เขาหวังจะได้คว้าโอกาสที่ใหญ่กว่า และได้ลงลุยไปกับนักธุรกิจใหญ่ เขาออมเงินเท่าที่จะมากได้เพื่อสานฝัน แต่เขามีทางเลือกอะไรบ้างล่ะ ที่จะทำให้เงินงอกเงยเพื่ออนาคตที่มั่นคง เขาฝากธนาคารได้ แต่ภาวะเงินเฟ้อสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากซะอีก เขาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ แต่ถ้าจะกู้แบงก์ก็ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน เขาอาจจะลงทุนในกองทุนรวม แต่กองทุนรวมเติบโตช้า และผลประโยชน์ส่วนใหญ่ตกอยู่ที่ผู้จัดการกองทุน เขาถูกล่อใจไปกับแผนรวยเร็วที่ดูดี จนกระทั่งมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด เขาอยากลงทุนกับตลาดหุ้น แต่นั่นก็ต้องใช้เงินเยอะ หรือต้องซื้อผ่านโบรกเกอร์ บ๊อบจึงต้องเลือกระหว่างผลตอบแทนต่ำหรือความเสี่ยงสูง แล้วตลาดการเงินใหม่ก็เปิดตัวขึ้น คริปโตเคอเรนซี บ๊อบมองเห็นว่ามีบางเหรียญที่พุ่งสูงขึ้นหลายพันเปอร์เซ็นต์ บางทีเขาอาจจะรวยมหาศาลในการลงทุนคริปโตก็ได้ โอกาสดูจะอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่ก็เอื้อมไม่ถึง บ๊อบต้องการที่จะเข้าซื้อเหรียญเจ๋งๆ ที่พวกอินฟลูเอนเซอร์กำลังพูดกัน เขาจึงคว้าเหรียญนั้นทันทีที่ออกสู่ตลาด แล้วมันก็ร่วงดิ่งลงพอดี ทำไมล่ะ พวกอินฟลูเอนเซอร์นั้นได้เหรียญฟรี ตอบแทนการช่วยโปรโมท นักลงทุนรายใหญ่จะได้เหรียญราคาถูกๆ ก่อนปล่อยสู่ตลาดเพื่อระดมทุนสร้าง ส่วนบ๊อบต้องรอจนกว่าจะปล่อยเหรียญสู่สาธารณะ พอเหรียญขึ้นนายทุนเทขายทิ้งสร้างกำไรทำให้ราคาร่วง คุณอาจเป็นคนธรรมดาอย่างเช่นบ๊อบ หรือเจน หรือเปโตร หรือราช หรือคิม คุณว่ามีแพลตฟอร์มไหนไหมที่เห็นคุณค่าการลงทุนของเรา แม้จะน้อยนิด คำตอบคือ มี Metfi คือแพลตฟอร์มแบบกระจายศูนย์ที่ขับเคลื่อนโดยชุมชนเต็มรูปแบบด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างผลตอบแทนแบบยั่งยืนระยะยาว โดยที่ทุกฝ่ายคือผู้ชนะ
ทั้งยังส่งเสริมความร่วมมือและการประสานกำลังกันระหว่างแพลตฟอร์ม นักลงทุน อินฟลูเอนเซอร์ และชุมชน
Metfi
ไม่ใช่บริษัท ไม่มีโครงสร้างในรูปบริษัท ไม่มีศูนย์กลางคอยกำกับดูแล
Metfi
คือ ดาว
เมื่อโปรเจกต์ Metfi ได้เปิดตัวสู่ตลาดในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง การเป็นเจ้าของและสิทธิอำนาจใน Metfi ได้ถูกโอนให้กับชุมชน Metfi โดยที่ไม่สามารถเรียกกลับคืนได้ และการดำเนินการทั้งหมดตัดสินโดยการโหวต Metfi ไม่ใช่แค่คริปโตสกุลใหม่หรือธุรกิจบล็อกเชน Metfi จะปฏิวัติภูมิทัศน์เศรษฐกิจทั้งหมดด้วยการนำความมั่นคงที่ทัดเทียมแท้จริงมาให้ ได้รับการปกป้องด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนที่ไม่มีใครสามารถเข้ามาจัดการหรือหาประโยชน์ส่วนตัวได้ Metfi กำหนดการลงทุนโครงการ Metaverse และ เว็บ ทรี ที่มีศักยภาพสูงมาก และนำโอกาสมาสู่ชุมชน ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่สุดยอดนักธุรกิจระดับโลกเข้าไปลงทุนอยู่ โดยผ่าน Metfi ดาว ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนอย่างบ๊อบก็ได้รับโอกาสเข้าถึงกิจการที่กำลังเปลี่ยนโลกก่อนใครๆอย่างเสมอภาคเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ด้วย Metfi ในที่สุดก็เกิดประชาธิปไตยทางเศรษฐกิจที่แท้จริง ธนาคาร รัฐบาล กองทุน สกุลเงินต่างๆ และโซเชียลแพลตฟอร์ม ทั้งหมดถูกควบคุมจากศูนย์กลาง แต่เทคโนโลยีบล็อกเชนทำให้มีการกระจายศูนย์อย่างแท้จริง ซึ่งเป็นไปได้เพราะบล็อกเชนหลักๆ กระจายอยู่บนโหนดนับพันๆ และการทำธุรกรรมทั้งหมดต้องได้รับการยืนยันผ่านเครือข่ายโหนดนั้น แต่ถึงกระนั้นหลายโครงการบล็อกเชนถูกแทรกแซงในทางอื่น ซึ่งเอื้อประโยชน์ให้กับคนบางกลุ่ม และเอาเปรียบกลุ่มอื่น MetFi แก้ปัญหาดังกล่าว โดยผ่าน smart contract ที่ซับซ้อนมาก เป็นโปรแกรมที่เขียนขึ้นบนบล็อกเชน smart contract เหล่านี้ช่วยให้แน่ใจว่าพันธกิจของ MetFi ถูกปฏิบัติแบบอัตโนมัติ โดยไม่มีการแทรกแซงใด ๆ เพราะ smart contract ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือย้อนกลับได้ แม้กระทั่งผู้พัฒนาระบบเองก็ทำไม่ได้ เรามาลงลึกในรายละเอียดกัน ระบบนิเวศของ MetFi สร้างขึ้นบน Binance Smart Chain โดยมีส่วนประกอบสำคัญดังนี้ เอ็น เอฟ ที ซึ่งเป็นการบันทึกข้อมูลดิจิทัลที่เป็นต้นฉบับ และมีลักษณะเฉพาะตัวไว้ในบล็อกเชน โทเค็น บี อี พี ยี่สิบ เอ็ม เอฟ ไอ ซึ่งยืนยันโดยระบบ Proof of Stake ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผลตอบแทน Proof of Stake มอบให้แก่ผู้ถือโทเค็นที่สนับสนุนระบบด้วยการ Stake โทเค็นซึ่งคล้ายการฝากทรัพย์สินในบัญชีฝากประจำ โปรแกรมการมอบผลตอบแทน MetFire ให้ผลประโยชน์หลายชั้นแก่ชุมชน เพื่อตอบแทนที่ช่วยกระจายข้อมูล และทำให้โครงการเติบโต Metfi เอ็น เอฟ ที เป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศ MetFi เอ็น เอฟ ที ของ MetFi ไม่ใช่แค่ของสะสมมีค่าเช่นงานศิลปะ แต่เป็นที่เก็บข้อมูลการมีปฏิสัมพันธ์และการพัฒนาการกับ MetFi ของคุณ หมายความว่าคุณสร้างคุณค่า เอ็น เอฟ ที ของคุณให้เป็น เอ็น เอฟ